น้ำปลาร้าให้เพื่อนที่เป็นอิสลามค่ะ เขาดีใจมาก บอกว่าอยากลองมานานแล้ว
โอ้ แล้วก็มีฮาลาลด้วยนะ รับรองค่ะว่าใครทานก็ติดใจนะคะ แบบว่าไม่เคยรู้จัก ไม่เคยคิดว่ามันมีน้ำปลาร้าที่ตำส้มตำได้ ทอดไข่เจียวได้ ผัดผักได้ หมักหมูได้ หมักไก่ได้ โห มันเลิศมากนะคะ
น้ำปลาร้า
ปลาร้ารัญจวนนะคะ ใช้ปลากระดี่สดๆ 100% ค่ะ ไม่มีบายโปรดักต์นะคะ ไม่ใช่เศษปลาที่เหลือจากอุตสาหกรรมอื่นแล้วมาทำปลาร้า ไม่ใช่นะคะ พี่ไก่อยากให้สังเกตลักษณะของปลานะคะ ตัวยังนิ่มเลยค่ะ สดใหม่มากๆนะคะ ตัวปลาเนี่ยอาจจะมีใหญ่มีเล็กบ้างนะคะ เพราะเป็นปลาที่ได้จากแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะคะ ผู้ที่จับปลานะคะ ส่งเข้าโรงงานเนี่ยต้องได้ใบอนุญาตจากกรมประมงก่อนนะคะ และผู้ที่จับปลานะคะ ก่อนที่จะได้ใบอนุญาตนะคะ ตัวปลาเนี่ยต้องถูกนำไปตรวจสอบก่อนนะคะ ข้อที่ 1 คือห้ามปนเปื้อนยาปฏิชีวนะ หรือยาฆ่าแมลงนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ อย่างเช่นโลหะหนักนะคะ ข้อที่ 3 ปลาต้องได้รับการตรวจเชื้อแบคทีเรียที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับสุขภาพได้ ถ้าผ่าน 3 อย่างนี้แล้วเราถึงจะนำปลาเข้ามาใช้ในโรงงานค่ะ ปลาทั้งหมดนะคะ เมื่อนำเข้ามาโรงงานแล้วนะคะ จะเข้าสู่กระบวนการตัดหัว ขอดเกล็ด แล้วก็ควักไส้ค่ะ ขบวนการนี้นะคะทำให้ปลาร้าตัวของรัญจวนเนี่ยมีความแตกต่างค่ะ เราทำความสะอาดด้วยวิธีการของฮาลาลนะคะ นอกจากตัดหัวขอดเกล็ดควักไส้แล้วนะคะ จะต้องล้างน้ำผ่านทีละตัวสามน้ำแบบนี้นะคะ ทีนี้ท่านที่เห็นกะละมังใบเล็ก ๆ เจาะรูเนี่ยแหละค่ะ เราต้องค่อยๆทำความสะอาดผ่านน้ำไหลแบบนี้นะคะ นี่คือกระบวนการของฮาลาล ล้างจนกระทั่งไม่เหลือเลือดในตัวปลาเลยค่ะ ก็เลยทำให้ปลาร้าของรัญจวนเนี่ยจะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยสดมากๆจะไม่คาวนะคะ นี่พอได้แบบนี้นะคะ เราก็สะเด็ดน้ำออกสักนิดนึงนะคะ ให้ตัวปลาแห้งค่ะ ทำความสะอาดปลาเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการหมักค่ะ เวลาหมักปลาร้าของรัญจวนนะคะ นอกจากปลากระดี่ 100% แล้วเนี่ย เรายังใช้ข้าวคั่วสูตรพิเศษนะคะ บวกกับเกลือที่เสริมไอโอดีน เราใช้แค่ 2 อย่างนี้จริง ๆ ค่ะ เทปลาร้าที่คลุกเคล้าด้วยข้าวคั่วและเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อัดลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่อยๆเรียงไปแบบนี้นะคะ ให้แน่นที่สุดเลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยเกลือผสมไอโอดีนอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ถุงพลาสติกที่เป็นฟู้ดเกรดนะ ถุงพลาสติกที่ใช้กับอาหารได้นะคะ ปิดเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็โรยเกลือไว้ด้านนอกอีกสักรอบหนึ่งนะคะ กันสิ่งแปลกปลอมทุกอย่าง แล้วก็มัดให้แน่นค่ะ ปลาร้านะคะจะถูกหมักอยู่ในโอ่งนี้นะคะ มากกว่า 8 เดือนนะคะสำหรับปลาร้ารัญจวน หมักประมาณปีกว่า แล้วถึงจะนำมาใช้ ถึงจะได้โปรไบโอติกดีๆนะคะ พี่ไก่ยืนยันว่าโรงหมักปลาร้าเราเนี่ยนะคะ แทบจะนอนกลิ้งได้เลยค่ะ สะอาดมากค่ะ พอปีกว่าๆผ่านไปก็จะได้ปลาร้าที่น่ากินขนาดนี้นะคะ ทั้งปลาร้าตัวและปลาร้าขวดนะคะ มีทั้ง อย. และฮาลาลค่ะ ที่สำคัญมาตรฐานการส่งออกยุโรปทั้งคู่เลยนะคะ ให้สมกับสโลแกนประจำตัว ของไม่ดี พี่ไม่ทำค่ะ